สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนาะเราจะมาส่องหุ้นกลุ่มแบงก์กันนะครับ คือถ้าเกิดแบงก์ฟื้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็น เขาเรียกว่า ตัวที่แสดงว่าในภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มฟื้นไปด้วยนะครับสำหรับ ภาพรวมของเซ็ตนะครับในรายสัปดาห์ก็ยัง ถือว่ายังอยู่ในโซนขาขึ้นนะครับโซนขาขึ้นก็ สามารถทำไฮนะครับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่ารอบเนี้ยนะครับ ตั้งแต่ประมาณสัก 65 นะครับ ก็ยังเริ่มไซด์เวย์นะครับ ยังไม่ทำ อันใหม่นะครับ แต่ก็เลี้ยงๆนะครับ ประมาณเส้น 20 สัปดาห์นะครับ 20 สัปดาห์ ก็ ตอนนี้ก็คือเหลือแค่ความกังวลว่าเศรษฐกิจจะชะลอไหมนะครับ แล้วก็เรื่องของ หลังจากการเปิดเมืองนะครับ ตัวหุ้นเนี่ยมันจะ ตัวธุรกิจเนี่ยนะครับจะ ฟื้นได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ แต่ตอนนี้ เงินก็เริ่มเข้ามาในตัวพวกหุ้นเปิดเมือง เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหุ้น อย่างกลุ่มแบงก์กันนะครับ เริ่มจากตัว SCBB นะครับ SCBB ก็ออกจากตลาดแล้วนะฮะ <laughs> โอเค ก็ไป SCB แทนนะฮะ กราฟมาไหม ไม่มา มาพรุ่งนี้นะครับ BBL นะครับ BBL ก็ งบประกาศจริงๆก็กำไรโตก็ไม่ได้ เหมือนไม่เด้งนะครับ KTB นะ KTB นี่ดีหน่อยเพราะว่างบเขามีการเติบโตนะ ก็เลยเบรกนะครับ เบรกขึ้นมา แล้วก็ KBank นะครับ <coughs> KBank นี่ก็งบก็โตใช้ได้นะครับ <coughs> แต่ไม่เล่น มาดูแบงค์ขนาดกลางกันบ้างนะครับ Tisco นะครับ เป็นยังไงนะครับ ก็ คือเหมือนว่า จริงๆงบก็โตดีนะครับ แต่เหมือนตลาดไม่ค่อยอยากเล่นกันสักเท่าไหร่นะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ แต่เราก็ คือถ้าเกิดแบงค์ฟื้นเนี่ย เอาว่าเป็นสัญญาณที่ ค่อนข้างดีละกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดู ที่นักวิเคราะห์เขา รวบรวมตัวเลขไว้ให้นะครับ ก็ใช้ของ SCB อีกแล้วนะครับ แต่ว่า SCB เนี่ยจะไม่สามารถวิเคราะห์นะครับ ธนาคาร SCB เองได้ ก็ บทวิเคราะห์ SCB เลยต้อง แยกออกมาอีกอันหนึ่งนะครับ <coughs> โอเค อันนี้ก็ต้องเรียกว่าดีเกินคาดนะครับ แล้วก็ฟื้นตัวแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ดีมาจากอะไรนะครับ ก็คือ <coughs> NPL ที่เคยกังวลกันนะครับ ก็ไม่ได้ เพิ่มมากนะครับ สินเชื่อนะครับ ไตรมาส 1 อาจจะโตไม่เยอะนะครับ เป็นปกติ แล้วก็นิมแคบลง รายได้ไม่ใช่ดอกเบี้ยแคบลง คือ 2 3 4 เนี่ยนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะครับ โอเค แล้วก็ <coughs> แต่เรื่องที่ดีก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็คือประมาณ ต้นทุนต่อรายได้นะครับ ต่ำลง นิดหนึ่งก็คือมีการประหยัดนะครับ ประหยัด ต้นทุนได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย PE ไม่ค่อยแพงนะครับ ดูสิ PE เฉลี่ย 8 เท่าเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเกาะกลุ่มนะครับ มี Tisco กับ TTB นะครับ อาจจะ เกินค่าเฉลี่ยไป นิดนึงนะครับ ประมาณนี้ <coughs> ก็ถือว่ายังเป็นพวก หุ้นนะครับที่ PE ไม่แพง Price per book ก็ไม่แพงนะครับ แล้วก็ PE ไป forward ไปข้างหน้านะครับ forward ไปข้างหน้าก็ไม่แพงอยู่ดีนะฮะ ใช้ได้นะ เดี๋ยวเรามาส่องงบกันนะฮะว่า อันไหนเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ <coughs> โอเคนี่เขาแนะนำอะไรวะนะครับ ตืด โอเค ก็ต้องเรียกว่า หุ้นแนะนำก็คือจะเป็น BBL แล้วก็ KBank นะครับ BBL แล้วก็ KBank นะครับ เพราะว่ามีการเติบโตนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ จริงๆ SCB ก็ไม่น้อยหน้านะครับ แต่ว่าบังเอิญเขาแนะนำไม่ได้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ 22 โต 13% นะครับ มีคนที่ กำไรไม่โตอยู่เจ้าเดียวคือเบนะ เพราะว่ามีกำไรพิเศษนะครับ นอกนั้นนะครับ ถ้าเป็นแบงก์ใหญ่เนี่ยโตกว่า เกือบเลข 2 หลักนะครับ ปีหน้าก็จะ drop ลงนิดนึงนะครับ <coughs> อันนี้ Loan Growth นะครับ ก็คือจะเอาสินเชื่อนะ ปีนี้เทียบกับปีที่แล้วนะครับ ดูว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ <coughs> โอเคนะครับ ก็ ตัว BBL นะฮะ BBL ก็ต้องเรียกว่า สินเชื่อนะครับไตรมาส 1 ก็ไม่ค่อยโตเยอะเท่าไหร่นะครับ KTB นะครับ โตใกล้เคียงกับช่วงเดียวกันปีที่แล้วใช้ได้ ปกติไตรมาส 1 นี่จะเป็นช่วง งบ สินเชื่อแบงก์ไม่ค่อยโตมากนะ SCB โตใกล้เคียงเดิม KBank ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เบก็ยังโต TTB ไม่โตเท่าไหร่นะครับ Tisco โตเล็กน้อย KKP นี่โตแบบ 6% นะครับ <coughs> ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบการเปลี่ยนแปลงที่กับ ช่วงในการพี่แล้วเนาะ1ปีครับ ก็ ใครสินเชื่อโตสุดก็ส่วนใหญ่กำไรก็จะพุ่งๆออกมาค่อนข้างดีนะครับ ส่วนใหญ่นะครับบทวิเคราะห์ก็จะชอบมองกันว่าสินเชื่อเนี่ยจะโตประมาณสัก 5% 6% ก็คือใกล้ๆกับ ตัว GDP นะครับ แล้วก็ เกินออกไปนิดหน่อยนะครับ ค่า NIM นะครับคือตัว Net Interest Margin นะครับ Net Interest Margin ก็ มันคือเอา ดอกเบี้ยรับนะครับว่า return เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ตัว ดอกเบี้ยจ่ายนะครับว่าคุณ เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ยังไง แล้วก็จับมาลบกันนะฮะ โอเค นี่ก็คือค่า NIM เอ้ยไม่ใช่ โอเคนะครับ ถูกแล้วนะฮะก็ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ คือถ้ามันลดลงนะครับ ลดลงก็แลดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเหมือนส่วนต่างดอกเบี้ยคุณได้มาน้อยลงนะครับ แล้วก็ เขาก็ยังคาดการณ์อีกว่าอาจจะทรงๆเนาะนะครับไตรมาสนี้ โอเค แล้วก็ yield on earning asset นะครับ ก็คือดอกเบี้ยรับหารด้วย ตัวลูกหนี้นะครับที่ปล่อยกู้ไปนะครับ ปี 21 เนี่ยจะ drop ๆลงไปหน่อย เพราะว่ามีเรื่องของ การลดดอกเบี้ยลดอะไรพวกนี้ให้นะครับ แล้วก็ <coughs> น่าจะได้เต็มๆนะครับก็คือปีหน้า เพราะว่าปีนี้ มาตรการช่วยเหลือก็กำลังค่อยๆทยอยหมดลงเนาะ Cost of Fund นะครับก็ลงเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ไปเด้งปีหน้าเหมือนกันนะครับ จาก ดอกเบี้ยที่เริ่มสูงขึ้นนะครับ <coughs> Non interest income นะครับส่วนใหญ่เป็นพวกค่าธรรมเนียมนะครับ เงินประกันหรืออะไรประมาณนี้ เราก็เห็นว่านะฮะปีนี้ก็ยังเป็นปีที่drop ลงอยู่นะครับ non interest income โอเค ก็คือเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ใครมันจะไป ซื้อนู่นนี่นั่นกันไปนะครับ ปีหน้าก็ ค่อยฟื้นแหละนะครับ ขายประกันฮะประกันก็เป็น แหล่งที่มาของรายได้นะครับ ส่วนหนึ่งของธนาคารเลยทีเดียวนะครับ น่าจะเริ่มฟื้นนะครับในปีหน้านะครับ น่าจะเริ่มฟื้นในปีหน้า Credit Cost นะครับ อันนี้ก็คือตัว ประมาณการต้นทุนหนี้สงสัยจะศูนย์นะฮะ ใช่ แล้วก็หารด้วยตัวลูกหนี้นะครับ ดูว่าคุณอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ <coughs> เวลาดูก็ดูที่ NPL เนาะนะครับว่าเป็นยังไง ที่น่าสนใจฮะ NPL หลาย ๆ แบงค์เนี่ยเริ่มมีการลดลงแล้วนะครับ ที่เป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ <coughs> คนที่เพิ่มขึ้นนะครับ คนที่เพิ่มขึ้นก็เป็นตัวนี้ BBL นะครับ ฟืบ KBank นะฮะ TTB ใกล้เคียงเดิมนะครับ นอกนั้นก็drop ลงไปหมดนะครับ คือจริงมีคนค่อนข้างกังวลนะครับในกับเรื่องของหนี้เสีย ก็ถ้าเกิดมันยังลดลงแบบนี้ได้นะครับ <coughs> ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็น credit cost นะ ก็เป็นตัวที่ว่าแหละว่า โอเค คุณเป็น ที่ตั้งสำรองอ่ะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของหนี้เงินปล่อยกู้นะฮะ ก็กระทบงบกำไรขาดทุนก็ประมาณแค่นี้แหละนะครับ ประมาณ 1% ของสินเชื่อครับ อันนี้ก็ LLR นะครับ coverage ก็คือมันบอกว่า <coughs> มี NPL อยู่ 100 บาทนะครับ คุณตั้งสำรองอยู่กี่บาทนะครับ ตั้งสำรองอยู่กี่บาท ก็เฉลี่ยทั้งอุตสาหกรรมนะครับ คือ 168 แบงค์ที่ conservative นะครับ จนไม่ค่อยจะ growth เท่าไหร่นะครับ ก็คือเป็นตัว BBL นะครับ <coughs> แล้วก็หลายๆธนาคารเนาะนะครับ ก็เริ่มลดลงไหม ไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่นะครับ แปลว่ายังค่อนข้าง conservative กันอยู่นะครับ ธนาคารไทยข้อดีคืออย่างนี้ฮะ คือค่อนข้าง conservative นะครับ ต้นทุนต่อรายได้นะครับหลายๆบริษัทนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะลด cost นะครับ กันได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับนำมาได้ค่อนข้างดีเลย ก็อย่าง BBL เนี่ย <coughs> จากขึ้นมา 55 ลงมา 50 แล้วนะครับ บางไตรมาสก็ 52 นะครับ อันนี้ก็คือมาจากต้นทุนของที่เขาไปทำไอ้พวกนี้นะครับ <coughs> ของที่ไปควบรวมกับตัว Fermata ที่อินโดนะครับ ก็จะมี cost มาหน่อย เขาก็เลยมองว่าปีนี้ปีหน้านะครับ ก็น่าจะเริ่ม drop ลงได้นะครับ KTB ลดลงได้ถือว่าเก่งมากเลย SCB นะครับ ก็ drop ลงมาจาก 44 นะ เก่งฮะ KBank ใช้ได้ครับ B ก็ลดลงนะครับถือว่าแบงก์ออกมาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วเราอยากชอบตัวไหนนะครับ ก็พยายามหาตัวที่ growth นะครับ ปีนี้ปีหน้าเยอะๆนะครับ <coughs> ก็ BBL นะครับ BBL ก็เอ้ย BBL ก็โตเยอะนะ KBank ปีนี้ก็โตเยอะนะครับ KKP ก็โต KTB ก็ยังโตนะครับ แล้วก็ปีหน้าก็ยังมีการเติบโตอยู่นะครับ Price per book เป็นยังไงนะครับ เป็นหุ้นที่ต่ำ book ได้ตลอดกาลนะครับ PE ก็ต่ำ10 ตลอดนะครับ ชอบตัวไหนนะครับ BBL นะครับ อันนี้เล่นในธีมของหุ้น laggard นะครับ เพราะว่าเขา PE ต่ำดีนะครับ แล้วก็ KBank นะครับ ก็เล่นในเรื่องของการเติบโตได้นะครับ KKP นะครับโอ้โตดีนะครับ KTB ก็โตใช้ได้ ส่วนอันอื่นเนี่ยจะออกแนวแบบกลางๆนะครับ <coughs> ก็ตัวที่ outperform นี่แหละนะครับ จะเป็นตัวที่เขาออกมาเนาะนะครับ มาคาดการณ์กันบ้างนะครับ แนวโน้มคาดการณ์ว่านะครับ ตึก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  <coughs> กำไรนะครับก็น่าจะ เริ่มฟื้นตัวนะครับ จากอะไรนะครับ เราเริ่มเห็นแล้วว่า ตัว credit cost มันเริ่มต่ำลง NPL ก็เริ่มต่ำลงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเปิดเมืองเนาะไอ้พวกสินเชื่ออุปโภคบริโภคอะไรพวกนี้ก็น่าจะเริ่ม เติบโตได้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะทำให้กำไรเนี่ย ค่อนข้างเติบโตนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวก็เป็นสัญญาณของการฟื้นตัวที่ดีนะครับสำหรับกลุ่มธนาคารนะครับ ก็ตัวที่ไปทำการบ้านต่อนะก็คือ ตัวที่แนะนำตรง outperform ตรงนี้แหละนะครับ แล้วแต่ว่าชอบอันไหนนะครับ ก็แบงก์ใหญ่นะครับกำไรโตดีนะครับ แบงก์ขนาดกลางๆ ก็เป็นพวก KKP นะครับ ก็ต้องเรียกว่าเป็น เหมาะกับคนเล่นสไตล์ value นะครับ อาจจะไม่ได้เหมาะกับ คนที่ เล่นแบบหุ้นซิ่งหุ้น growth อะไรมากมาย แต่ว่าเป็นสัญญาณของ เศรษฐกิจนะครับที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ก็วันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่อังคารหน้าครับ สวัสดีครับ